ล่าสุดเราจะบันทึกภาพไว้ดูทุกคน ให้ FC ดูไปด้วยกันเนาะ เขามา วางท่อประปา อยู่ตรงนี้มาสามสี่สิบปีแล้วยังไม่เคยมีท่อประปาทุกคน เดี๋ยวนี้เขาจัดวางท่อประปาแล้ว โอ้สุดยอดวางท่อวางท่อแล้ว โอ้ต่อไปก็ จะ เอาให้ทะลุไปไปนู่นมาเลยบ่
นู่นแล้วปากซอยนู่นแล้ว
ไปถึงปากซอยเลยบ่ อ๋อมันจะมีท่อใหญ่อยู่ข้างหน้านี่บ่ อ๋อ หมดแล้วทีนี้เนาะ เออสบายแล้วไม่ต้องมาวุ่นวายแล้ว อันนี้ต่อมาถึงนี่แล้วบ่
ครับตรงนี้แล้วแล้วก็เชื่อมจากตรงนี้
ไม่นู้นเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ๋อยังจากตรงนี้เนาะ โอ้ที่หายไปไปทำตรงไหนอ่ะ เมื่อไม่กี่วันที่หายไปไปทำที่ไหน
หลายที่เทียนทะเล
เหรอ
บางนา
โอ้ ไปทั่วเลยเหรอ
วิภาวดี
โอ้
แถวโรงพยาบาลจุฬาภรณ์หน้าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
มุนน่ะโอ้โห
หลายที่สามสี่ที่นู่นน่ะ
โอ้เหรอ
บางนาเทียนทะเล
โอ้โหดูดิ ทุกคนแต่ถนนเส้นนี้เขาไม่ยอมยกให้ ไม่ยอมยกให้หลวงทุกคน ก็เลยเขากลับมาวางท่อประปาอยู่ถนนตรงนี้ก็จะน้ำท่วมอยู่ประจำ คือว่า เส้นนี้เจ้าของที่ ยังมีการ ซับซ้อนกันอยู่เนาะ เรียกว่าพื้นที่ซับซ้อนทุกคน อ่าทางโน้นก็มีแค่หน้าบ้าน เอ่อไอ้ทางนี้ก็มีที่ไปถึงหน้าบ้านโน้น เอ่อใครมาวางของขายก็ทางนี้เก็บของเก็บเก็บตังค์ทุกคนเออ คิดดูเอาก็แล้วกันเนาะทุกคนซอยนี้ผมอยู่มา จะสี่สิบปีแล้วถนนเส้นนี้นะครับผมตอนนี้เขาก็ได้มาวางท่อ ประปาให้พวกเราได้ใช้กันทุกคน นี่รถที่เขา มาก่อนที่เขาจะ ขุดเขาจะต้องผ่าก่อนทุกคนเขาจะใช้ ใบเลื่อยตัดตัดเสร็จแล้วก็ พอ นี่เขาก็เอารถ รถตัวนี้จะเป็นมาแยกแยกปุ๊บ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 เขาจะแยกทุกคนนะครับผมอันนี้เอาไปเททิ้งที่ไหนไม่รู้ นี่ ยอดมากเลย คุณนะอ่า ตอนนี้เขาเตรียมเตรียมต่อแล้วทุกคน นี่ข้อต่อมัน โอ้ ข้อต่อมันใหญ่กว่านี้เลยเนาะ อ๋อใหญ่เนาะข้อต่อมันเฮ้อ
ทดสอบแรงดันก่อนปะ
เหรอ
ทดสอบแรงดันก่อน
โอ้ อืม ต้องเคาะต้องทุบทุกคน ว่าไง เออฉลาดเนาะคนเรา เราจะต้องเอาตัวนั้นบล็อกนี้แล้วเขาจะทุบนี้ เออ อันนี้เครื่องบด เครื่องบดหิน เวลาเวลาเขาทำเสร็จเขาก็จะบด เขาจะบดหินทุกคน เขา ก่อนที่เขาจะโกยเขาต้อง แยกก่อนเขาจะแยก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 ให้มัน เอาตัวโอ้แขกนะ เออทำไมไม่ลงวะ เหมือน รู้เรื่องเนาะทุกคน รู้เรื่อง โอ้ เอเอกเมืองคนเอก นู่นโอ้ได้แล้ว <coughs> มันจะมีลูกยางนี้ด้วยป้องกันน้ำรั่ว โอ้หนัก หนักเหมือนกัน โอ้ โอ้ เตรียมจะต่อทุกคนนี่ในแยก มีเครื่องแยกด้วยทุกคนตัวแยก ต่อน้ำประปา โครงการน้ำประปานครหลวงทุกคนก็จะวิ่งเป็นสายเมนใหญ่ ด้านโน้นก็จะเข้าบ้านโน้นทางนี้ก็จะเข้าบ้านนี้ เขาจะไม่แย่งน้ำกันต่อไปน้ำก็จะไหล ทุกคนน้ำก็จะไหลดี เนาะนะครับผมถ้าหากว่า ใส่ท่อเล็กๆอ่ะทุกคนมันก็ จะใช้น้ำแบบ มันไม่แรงอ่ะนะมันไม่แรงพูดง่ายๆนะทุกคน คือวิธีการต่อทุกคนต่อต่อท่อ ครับ นี่ก็ตลาดลาวตรงนี้จะเป็นตลาดลาวตลาดลาวตลาดลาวอยู่นี่ ถนนสารณคมสอง สารณคมสองข้างศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดลาวของนงดอนเมืองชาแนล อยู่ตรงนี้ทุกคน วันนี้ตลาดลาวของเราก็เหลืออยู่ไม่กี่แผงใครสนใจขายของก็มาเด้อมาเด้อมาขายของตรงนี้ ขายของกับตะนงนะ เจาะแล้วเจาะแล้ว ถ้ามันไม่เข้าเขาจะเอานี่เจาะ ตอนนี้กำลังเจาะใช้ เจาะแล้วทุกคนเจาะแล้ว ตลาดลาวอยู่ที่ อยู่ที่ตลาดลาวตอนนี้เขากำลังเจาะท่อวาง ท่อน้ำประปาทุกคน พ่อค้า พ่อค้าขายของ มะม่วงขายมะพร้าว มะพร้าว ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่ ไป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  ไปไปไป ตอนนี้ก็อยู่ตรงทางเข้าตลาดลาวพอดีเลยทุกคน มันจะพอดีเลยทุกคนมันจะพอดีกับไอ้ตัวนี้มัน ตัวแรก พอดีกับตัวแรก ต้องอ้าต้องอ้ามาหน่อย โอ้
ร่วงเองฉันบอกแล้วระวังไม้จะเหล็กจะร่วงใส่หัวนะ มันไม่แน่นไง เอง เองออกมาก่อน
ออกมาระวังมาเหล็กมันรอดมาตีหัวน่ะ เหล็กร่วงเมื่อกี้เหล็กร่วง ได้แล้วได้แล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดยอดมากเลย เดี๋ยวดูทำเหมือน แม่แน่นอนมาก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
หมดความสามารถร่วงกันลง
เหล็กมันเข้าไป